สวัสดีครับ ผมรัฐจันทวิสูตรนะครับ ก็เป็นเกษตรกรรุ่นหลานละมาทำเป็น generation ที่ 3 แล้วครับ ก็คือตั้งแต่รุ่นปู่มารุ่นพ่อ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาช่วยงานในสวนบ้างครับ ตอนนี้เราทำสวนทุเรียน อดีตเนี่ยเราเคยปลูกทุเรียนอยู่แล้วเมื่อเกือบ20 กว่าปีละปลูกพอสมควรเลย แล้วก็ถึงยุคนั้นเนี่ยทุเรียนมันถูก เราก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นลองกองโดยเต็มพื้นที่ทั้งสวนเลย จนวันหนึ่งวัฏจักรลูปมันกลับมาเนี่ยเราเริ่มกลับมาปลูกทุเรียนอีกครั้งเนี่ยประมาณปี 56 ครับ ปลูกก็คือทยอยไล่ไปเรื่อยๆ เท่าที่เราสามารถจัดการแปลงแล้วก็ขยายพื้นที่ได้เรื่อยๆ จนตอนนี้เนี่ยเกือบเต็มพื้นที่แล้วครับ คอนเซปต์ของเราครับอย่างเริ่มแรกเลยเนี่ยเราสร้างสวนมาเนี่ยจากการที่มันเป็นลองกองเนี่ยเรามีแบรนด์ของเรามา 30 กว่าปีละก็คือแบรนด์สวนจันทวิสูตรโดยที่ตอนนั้นเนี่ยลองกองทั้งหมดของเราเนี่ยเราขายในนามแบรนด์ของเราโดยส่งไปที่ตลาดมหานาคไม่มีการผ่านพ่อค้าคนกลางก็คือมีตัวแทนจำหน่ายจัดกระจายออกไปเลย เราก็เอาแบรนด์เนี้ยมาต่อยอดครับมาเป็นสวนทุเรียนการกลับมาปลูกทุเรียนอีกครั้งเนี่ยเราเคยเจอบทเรียนในเรื่องราคาอันนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะว่าทุกคนในตอนนี้ปลูกทุเรียนกันหมด 99% คือปลูกหมอนทอง ตอนเนี้ยพันหมอนทองที่ปลูกอยู่ในสวนเนี่ยก็สัดส่วนอยู่แค่ประมาณน่าจะประมาณ 10 หรือไม่เกิน 20% ของสวนโดยหลักๆเนี่ยเราเน้นความหลากหลายเพราะเราคิดว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยต้องการความแปลกใหม่ความแตกต่างเราอาศัยจุดแตกต่างตรงนั้นเนี่ย 99% ของทั้งหมดคือหมอนทองเราขอแค่ 1% เพื่อสร้างความแตกต่างขึ้นมาครับเราเลือกสายพันธุ์ก็มีจริงๆเยอะนะครับแต่เอาหลักๆที่มีปริมาณเลยมีหลงลับแลมีทองลินจงมีเหมาซันคิงมีหนามดำมีกบพิกุลมีกบสุวรรณมีเม็ดในยปรางมีอีกเยอะครับนกหยิบอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแต่ละพันธุ์เนี่ยเราค่อนข้างมีปริมาณครับเพื่อทำตลาดในอนาคตจุดเริ่มต้นของตลาดออนไลน์ครับคือหนึ่งเนี่ยเริ่มแรกเลยทุเรียนพวกนี้อย่างที่บอกเป็นทุเรียนพันธุ์ใหม่ๆหนึ่งเนี่ยยอมรับตรงๆว่าไม่มีตลาดซึ่งถามว่าเอาไปขายขายได้ไหมขายได้ครับแต่เพียงแต่ว่าเราคิดว่า ทุกวันนี้คนไทยเนี่ยอยากกินทุเรียนดีๆเนี่ยเยอะมากเราก็เลยอาศัยช่องทางหนึ่งก็คือทางโซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการโฆษณาที่ง่าย เร็วเข้าถึงแล้วก็แสดงความเป็นตัวเราได้ดีที่สุดโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับช่องทางครั้งแรกที่ลองขายก็คือเป็นกลุ่มลูกค้าเริ่มก่อนว่าผมเคยทำกล้วยไม้มาก่อน10กว่าปีแล้วก็มีเว็บไซต์มีอะไรเขียนปกติทำเป็นตลาดส่งออกคือสกุลรองเท้านาลี ดังนั้นเนี่ยพอเรากลับมาเล่น Facebook เนี่ยพื้นฐานเดิมของเราก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้ากล้วยไม้ผู้ใหญ่อยู่ในวงการกล้วยไม้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอาชีพหลักเราคือทำสวนเราก็ต่อยอดจากกลุ่มตรงนี้โดยการขายทาง Facebook เป็นหลักจนวันหนึ่งเนี่ยเราก็มีการพัฒนาโดยการทำเพจขึ้นมาก็คือชื่อเพจสวนผลไม้จันทวิสูตรในระหว่างนั้นเนี่ย ระหว่างทุเรียนโตช่วง3ปี เราก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าทุกสิ่งทุกอย่างในสวนของเราเนี่ย สื่อสารออกไปให้เขารู้ว่าเราทำอะไรบ้างเรามีอะไรบ้างเราซื้อทุเรียนพันธุ์ไหนมากินบ้างตอนนั้นยังซื้อกินอยู่นะครับพันธุ์ไหนพันธุ์ไหนพันธุ์ไหนมีอยู่ปีหนึ่งผมรีวิวทุเรียนอยู่เกือบ60สายพันธุ์เมื่อประมาณ4ปีที่แล้วเนี่ยผมถือว่า ยังไม่มีใครทำนะครับในการกินทุเรียนหาทุเรียนมารีวิวออกโซเชียลมีเดีย อยู่ ในช่วงนั้นแล้วก็เป็นการค่อยๆเปิด ความน่าสนใจของทุเรียนขึ้นมาเปิดโลกของทุเรียนออกไปทาง กลุ่มเพื่อนแล้วก็บอกต่อบอกต่อบอกต่อไปแล้วก็ทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับทุกๆวันเนี่ยเราจะมีเมื่อก่อนทุกๆวันนะ1โพสต์ จะมีเรื่องราวออกมา สมัยก่อนเนี่ยเริ่มแรกเลยนะครับเรารับออเดอร์ ตอนนี้ก็ยังรับทาง Facebook นะครับหลักๆคือเมื่อก่อนเรารับทาง Facebook เรารับ2ช่องทางคือ Facebook ส่วนตัวกับเพจ ก็ทำง่ายๆครับเป็นระบบอนาล็อกเลยโพสต์จองเสร็จปั๊บ ก็จะมีคนเข้ามาสั่งเราก็มาลงชื่อเสร็จก๊อปชื่อเขาใส่คอมพิวเตอร์โดยลง Excel ไล่ไปเรื่อยๆๆๆจนครบทุกคนในแต่ละสายพันธุ์ที่เราจองพอตรงนั้นปั๊บ เราก็จะมาเวียนเก็บเขาก็เลยเอาชื่อเขาเนี่ย มาวางในช่องคอมเมนต์ในช่องกล่องข้อความของ Facebook เพื่อ ซิงค์ไปในกล่องข้อความของเขาเนี่ยเราจะหาชื่อที่อยู่เบอร์โทร ซึ่งสำคัญในการขนส่งเสร็จปั๊บเขาพิมพ์ให้เราก๊อปวาง Excel เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆๆๆๆเราก็จะถึงช่วงเวลาจัดส่ง พอในการจัดส่งเนี่ย ก็ง่ายๆครับผมไม่เคยเก็บเงินลูกค้าก่อนแบบนานๆผมจะเก็บล่วงหน้า1อาทิตย์ผมก็จะมีระเบียบในการจัดการคือ ส่งข้อความไปแจ้งเขาว่าวันนี้ลูกค้าโอนเงินมาเราก็จะจัดส่งเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าของเรามีเมื่อไหร่ตัดได้ยังไงเพราะเราเดินอยู่ในสวนของเราทุกวัน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็พอทำมาได้ระยะหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าการรับ ข้อมูลลูกค้า 2-3 ช่องทางเนี่ยวุ่นวายผมตัดเหลือช่องทางเดียวคือทาง Facebook ส่วนตัวโดยผมคิดว่าผมสร้างชุมชนขึ้นมาชุมชนหนึ่งสำหรับคนที่อยากกินทุเรียนผมก็สร้างกลุ่ม ขึ้นมาชื่อกลุ่มสั่งจองทุเรียนสวนจันทวิสูตรเพื่อดึงลูกค้าเรากลับมา อยู่ในกลุ่มนี้ เราจะควบคุมง่ายเราจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ใครมีทุเรียนอ่อนโพสต์ว่าผมได้ผมยินดีไม่เคยลบโพสต์ใครจะตำหนิอะไรโพสต์ได้ใครอะไรโพสต์ได้หมดยกเว้นอย่างเดียวว่า ห้ามมาโพสต์ขายของในกลุ่มโดยที่ผมไม่ได้รับอนุญาตเพราะว่า ในนี้ลูกค้าผมสำคัญมากมันเป็นข้อมูลที่สำคัญแล้วก็โพสต์นอกเรื่องผมลบหมด นะครับ แล้วพอกลุ่มนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือหนึ่งเนี่ยมันจัดการง่ายขึ้นอย่างที่สองลูกค้ากินแล้วรีวิว พอรีวิวเนี่ย มันเป็น Impact มันเป็นแรงกระเพื่อมให้สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเกิดความสนใจ1คนรีวิวเนี่ยผมได้ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น1คนผมก็ดีใจแล้วแต่ตอนเนี้ยไปไปมาๆมันเป็น Active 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 จนแบบเกิดการแย่งซื้อแบบที่ผมก็ไม่เคยเจอมาก่อนในกลุ่มนี้นะครับซึ่งผลตอบรับดีไหม การสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาผมว่าผลตอบรับอะดีเกินคาดมากๆแล้วพอวันหนึ่งเนี่ย Facebook เราอย่าลืมนะว่าเขาเป็นธุรกิจมันคือธุรกิจของเขาเขาเขียนมาเป็นเพื่อเป็นธุรกิจเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย Facebook มีการเปลี่ยนก็คือใช้ สมองกลคอมพิวเตอร์หรือเราเรียกว่าระบบ AI ซึ่งสมองกลตรงนี้เนี่ย ตอนนี้เกิดปัญหาเขาจะบล็อกการมองเห็นสำหรับ ผู้ใช้งานขายของเพราะเขาต้องการให้เราซื้อโฆษณาเขาเขาจะบล็อกเราไม่เชื่อเราลองดูนะฮะเราโพสต์ขายของเนี่ยจะมีคนกดไลค์เนี่ย การกดไลค์เนี่ยคือการมองเห็นการเข้าถึงเนี่ยน้อยมากถ้ามีคำว่าขายของแต่ถ้าเกิดเราโพสต์เรื่องไร้สาระเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องเนี้ย การกดไลค์จะเพิ่มขึ้น แบบปกติแต่พอขายของเมื่อไหร่มองเห็นสมองกลตรงเนี้ยมันยังทำได้แค่หน้าฟีดหรือหน้าเพจยังไม่เขียนลึกเข้าไปกลุ่มปิดตรงนี้ทำให้ผมไม่เจอผลกระทบนี้เลยผมทำงานได้ปกติคุณโพสต์ขายแค่มีคำว่าขายจองสนใจ มันบล็อกแล้ว เรื่องราคาไม่ต้องตอนนี้แต่ละคนก็ต้องลองหาคำเพื่อเลี่ยงบาลี ที่ให้ระบบสมองกลตัวเนี้ยรู้ไม่นึกไม่ออกว่าเราขายของ ซึ่งเทคนิคตรงเนี้ย เราต้องลองทำ ทำทำทำแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าทำยังไงแล้วก็อีกเรื่องนึงสิ่งที่ Facebook ชอบเนี่ยเผอิญมีคน บอกผมมา Facebook ชอบสิ่งสวยงามและโชคดีอย่างหนึ่งคือหนึ่งเนี่ยผมก็พอมีทักษะที่จะถ่ายรูปได้บ้างทำให้ภาพมันออกมาดูดีการบล็อกก็จะน้อยลงแต่ไม่ใช่ว่าเราหยิบอะไรไปถ่ายเลย มันมีผล Facebook ชอบสิ่งสวยงามอย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง Facebook ชอบความไร้สาระ อะไรที่ฮาเนี่ยเรตติ้งดีจะทำให้การถูกบล็อกเนี่ยจะน้อยลงลองสังเกตนะตอนนี้เรื่องส่วนตัวผมเนี่ย ไม่มีสาระเลย แต่ มันมีผลต่อการทำงานคือเราก็คิดแผนของเรามันมีคนแนะนำผมมาผมก็เอาเรื่องนี้มาใช้ใช่มันได้ประโยชน์ ปัญหาครับเจอครับปีแรกเจอเยอะเลยก็ค่อยๆจัดการไปเรื่องทุเรียนอ่อนไม่ยากครับเรารู้อยู่แล้วว่าของเราตัดมาเนี่ยอ่อนหรือแก่ อ่อนก็คืนเงินครับเป็นการคืนเงินเนี่ยง่ายกว่าการเคลมของเพราะว่าอะไรเราอย่าลืมว่าเราส่งทุเรียนไปเนี่ย4ลูก มันอ่อนไป1ลูกเราจะส่งกลับไปเนี่ยค่าส่งคือต้นทุนของเรา เราคืนเป็นเงินครับการคืนเงินของผมคืนง่ายๆครับ สมมุติ 1,500 บาทมีทุเรียน4ลูก อ่อน1ลูกผมหาร4รวมค่าขนส่งด้วยครับผมหาร4ออกไปเป็นเงินเท่าไหร่1ลูกที่เสียผมคือลูกค้าลูกค้าบอกเสีย1ภู ไม่เป็นไร ทุเรียน4ลูก หาร4เป็นตัวเงินเสร็จแล้วทุเรียน1ลูก มีกี่ภูผมก็จัดการหารคืนเป็นตัวเงินแล้วทุกอย่างจะจบออกมาสวยและง่าย การไม่เข้าใจ การกินทุเรียนมีครับเราแรกๆเราก็สอนแต่หลังๆเนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือด้วยความที่ว่าผมรับออเดอร์เยอะแล้วผมไล่ตอบข้อความทุกคนไม่หมดซึ่งผมก็เคยไม่ค่อยจะตอบอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะมีเทคนิคในการเรียกเก็บเงิน ผมจะสร้างข้อความขึ้นมาข้อความหนึ่งเป็นประโยคที่ยาวมากๆในการเก็บเงินในแต่ละสายพันธุ์ สมมุติ ผมยกตัวอย่างอย่างพันหลงลับแลผมก็จะมีสวัสดีครับนี่คือข้อความเรียกเก็บเงินหลงลับแลแล้วก็อธิบายไปหน่อยว่าหลงลับแลเป็นทุเรียน แบบไหนกินยังไงอร่อยระยะไหน ระยะที่1อร่อยเหมาะสำหรับของใครสุกระยะที่2เหมาะสำหรับแบบไหน แล้ววิธีสังเกตทุเรียนสุกผมก็จะบอกไปว่าเป็นทุเรียน แก่แต่ยังดิบรอสุกอันนี้เป็นข้อความสำคัญ1ลูกค้ารับไปหยิบขึ้นมาดมวันแรกหยิบขึ้นมาดมเอาด้ามมีดเคาะ และจำเสียงจำกลิ่นไว้ วันที่2ทำอย่างนี้ใหม่ ความหลวมจะชัดกลิ่นจะสาบขึ้นคือเราสอนให้ลูกค้าดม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 จนวันหนึ่งเนี่ยลูกค้าเข้าใจว่า ทุเรียนสุกพอดีคือทุเรียนหอมมันก็จบ จริงๆเรื่องแพ็คอะครับ ยากไหมมันก็ยากนะแต่ว่าสำหรับผมอาจจะผมชำนาญแล้วตั้งแต่การทำลองกองเนี่ยเพราะเราผลผลิตทั้งหมดเราก็แพ็คเอง การแพ็คเนี่ยอย่างแรกเลยหนึ่งเนี่ยเราต้องหากล่องที่เราคิดว่าเราพอดีกับสิ่งที่ เราต้องการขายอย่างสมมุติผมมีขนาด 6-8 โลกับ 10-12 โลผมก็จะมีกล่อง2ไซส์ซึ่งเป็นกล่องแบรนด์เราก็แพ็คปกติอะครับแพ็คแพ็คแพ็คโดยมีกระดาษคั่นมีอะไรส่วนเรื่อง การทำออนไลน์เนี่ยการส่งออนไลน์เนี่ยผมก็ใช้ของบริษัทนิ่มสีเสงเนี่ย ผมก็ช่วยงานเขาอยู่อย่างเรื่องหนึ่งช่วยเยอะเลยแหละคือผมทำใบส่งของล่วงหน้าให้ ปีปีหนึ่งเนี่ยผมทำกระดาษ เพื่อทำส่งของเนี่ยโดยที่ลูกค้าซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ย ผมทำทุกคนที่สั่งของมาไว้ก่อนเพื่อหนึ่ง เบาภาระตัวเอง เพราะถ้าเกิดผมไม่ทำเนี่ยอยู่ๆยกกล่องไปเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรไปที่ขนส่งน่ะ เวลาตอนเช้าที่เรารอส่งเสียไปเนี่ยเสียไปแน่ๆละไม่ต่ำกว่า3ชั่วโมงเพราะเขาต้องมาทำให้เราแต่ถ้าเกิดเราทำให้เขาเสร็จเนี่ยโดยผมใช้เวลาตอนเย็นเนี่ย วันละประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะทุกวัน ทำเสร็จเนี่ยผมมีหน้าที่แปะใส่กล่องแล้วยกไปวางแล้วผมกลับบ้านได้เลย ถึงเวลาเขายิงบาร์โค้ดเสร็จเขาส่ง QR code มาเรียกเก็บเงินซึ่งเวลา3ชั่วโมงที่ขนส่งเนี่ยผมจะไม่เสียเท่ากับว่าการทำออนไลน์ผมเนี่ยก็จะไม่มีผลกระทบต่อการทำงานสวนมากนัก การทำออนไลน์อะครับการเริ่มต้นเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยเราลองเปลี่ยนวิธีคิดเราอย่าไปมองเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรเราเปลี่ยนวิธีคิดเราอยากทำอะไรเรามองสิ่งใกล้ตัวเราทำสวนเราอยากขายทุเรียนเรามองทุเรียนในสวนเรามองอะไรในสวนมองทุกอย่างในสวนให้มันเป็นเรื่องเล่าโดยใช้ ต่อมเอ๊ะต่อมเอ๊ะเนี่ยคืออะไรคือการสังเกต ทำยังไงก็ได้อะให้เขารู้สึกเอ๊ะกับสิ่งที่เราเขียน เขียนยังไงก็ได้เขารู้สึกเอ๊ะกับสิ่งที่เราอยากสื่อ และพยายามเขียนให้เป็นตัวตนเราที่สุดเขียนถึงตัวเราที่สุดอย่าสร้างภาพเอาวิถีของเราเอาวิธีคิดของเราเอาทุกอย่างของเราใส่ไปในเป็นตัวหนังสือให้เรา ที่เราต้องการสื่อสารถึงเขาแล้วถึงเวลาเนี่ย ทุกๆอย่างมันจะค่อย กลับมาตามเวลาแล้วก็เราจะทำงานออกมาได้ง่ายเพราะว่าเขาเข้าใจในความเป็นเราละอย่างผมเนี่ยยกตัวอย่างผมจะขายหมอนทองเนี่ยทุกคนจะบอกหมอนพรีเมียม ผมไม่รู้ว่าของผมพรีเมียมหรือไม่พรีเมียมผมบอกเลยว่าผมขายหมอนทองแก่ไซส์ A ถึง Z A ถึง Z เนี่ยลูกค้าผมต้องจินตนาการแล้วว่าไซส์ A เนี่ยสวยขนาดไหนไซส์ Z เนี่ย สารรูปจะเป็นยังไงผมไม่อายที่ผมจะกล้าบอกว่าผมขายทุเรียนไซส์อัปลักษณ์ผมก็เคยขายมาแล้ว เพื่อ ผมต้องการ สื่อให้ถึงคำคำหนึ่งว่าสิ่งที่คุณจะได้ไปเนี่ย มันเป็นแบบที่เราสื่อเราไม่เคยสร้างภาพให้ลูกค้าเราบอกลูกค้าไปตรงๆว่าทุเรียนเราเป็นยังไงอย่างปีนี้ก็เหมือนกันก็ยังเป็นรูปแบบเดิมคือทุเรียนเราไม่ได้สวยทุกลูก แต่เกลี่ยกันแล้วถ้าสภาพมันเกินรับได้เรากลับมาคุยกัน ยังไงผมก็ฝากหน่อยนะครับฝากสวนจันทวิสูตรไว้โดยช่องทางการขายเนี่ยพิมพ์ค้นหาใน Facebook นะครับในพิมพ์คำว่ากลุ่มสั่งจองทุเรียนสวนจันทวิสูตรแล้วลองไปดูรูปแบบการทำงานลองศึกษา ลองมาดูความอบอุ่นในกลุ่มดูว่าเป็นยังไงแล้วสนใจเราค่อยมาสั่งกันไม่ซื้อไม่ว่าครับลองเข้ามาดูก่อนนะครับ ขอบคุณครับ